สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรี EP นี้นะคะรีพาเพื่อนๆมาอำเภอศรีประจันต์จ้ะซึ่งตอนนี้ลี่ยืนอยู่หน้าร้านป้าแหลวแล้ว ก็คือที่เนี่ยเขาจะดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะกะเพราเป็ดลี่ก็เลยพาเพื่อนๆมาลองดูนะคะ พิกัดร้านนี้นะจ๊ะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศรีประจันต์เลยค่ะมาไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นถนน3เลนเลยนะ ตามลี่เข้าไปดูเลยดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศในร้านเขาเป็นยังไง ก็เข้ามานั่งในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านป้าแหลวเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากเลยนะคะ ใครมาอำเภอศรีประจันต์เนี่ยไม่เช็คอินร้านนี้ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ ก็บรรยากาศร้านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนห้องไม้เก่าๆแบบสมัยก่อนเลยนะ เป็น2ห้องใหญ่ ๆ แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาก็จะจัดเก้าอี้แบบเว้นระยะห่างนะคะ เป็นร้านโปร่งๆนะ วันนี้นะคะ มาถึงร้านป้าแหลวแล้วเนี่ยสิ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะลิก็จะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะกะเพราเป็ด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ทานเป็ดนะคะ ก็จะมีกะเพราหมูกรอบนะลิก็สั่งมาให้เพื่อนๆดูด้วย เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารเขาเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วนะคะนี่เลยอาหารที่เราสั่งไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะกะเพราหมูกรอบหรือว่าจะเป็นกะเพราเป็ดนะจ๊ะอยากให้เพื่อนๆดูชามนี้ก่อนเลย signature ของร้านเขานะคะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้า ชามนี้ 40 บาทนะคะ เพราะว่าลี่สั่งพิเศษมา เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปเขาก่อนเลยดีกว่า เห็นน้ำใสๆเงี้ยรสชาติเข้มข้นมากเลยนะ อันนี้คือที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นเป็ดพะโล้นะคะ ที่เขาหั่นมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะ เป็ดนุ่มแล้วไม่มีกลิ่นสาบเลยอะใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะลี่แนะนำเลยนะคะ ร้านป้าแหลวอำเภอศรีประจันนะตำบลวังน้ำซับหรือว่าถ้ามาแล้วกลัวหลงอะไรเงี้ยก็ search เลยนะคะ ว่าโรงพยาบาลศรีประจันนะจ๊ะอยู่ตรงข้ามกันเลยจานต่อไปนะคะที่ลี่จะแนะนำเพื่อนๆนั่นก็คือกะเพราเป็ดจ้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่จานนี้นะคะ30 บาท แต่ถ้าใครกลัวไม่อิ่มนะคะ ก็สามารถสั่งพิเศษได้นะคะ ในราคา 40 บาท เดี๋ยวลี่จะชิมให้เพื่อนๆดูเลย ก็คือเข้มข้นนะคะ แล้วก็หอมมาก ซึ่งเคล็ดลับร้านเนี้ยเขาก็จะใช้ซีอิ๊วตากวางนะคะ จะเป็นแบบกลิ่น signature ของร้านเขาเลยก็ว่าได้นะคะ จะแบบหอมนัวๆ แล้วก็รสชาติเข้มข้น เผ็ดกำลังดีนะ สำหรับใครที่ชอบทานเป็ดอะบางทีเนื้อเป็ดมันจะแน่นแล้วว่าถ้าทำไม่ดีมันจะมีกลิ่นคาวใช่ไหมแต่ร้านนี้ลี่รับประกันเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นพวกนั้นเลย ต่อไปดีกว่าจานที่ลี่อยากจะแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด ไม่ชอบทานกะเพราเป็ดนะคะ ร้านนี้เขามีให้เราเลือกจากกะเพราหมูกรอบ ร้านนี้พิเศษตรงไหนรู้ไหมพิเศษตรงที่ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกะเพรานี่ให้เพื่อนๆดู คือเขาเอาไปทอดก่อนนะคะเพื่อนๆ กัดคำแรกโคตรฟินอ่ะ ปกติอ่ะเราจะได้กินกะเพรากรอบก็ต่อเมื่อเรากินกะเพราไข่เยี่ยวม้าใช่ไหมแต่ร้านนี้คือจะเป็นแบบกะเพราแห้งๆนะคะ แต่ว่ากรุบกรอบมากหมูกรอบคือดีค่ะ หมูกรอบคือดีเลยอ่ะ แล้วก็เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดทางร้านนะคะ ก็คือจะใช้ซีอิ๊วตากวางนะ ก็พริกก็ปรุงแต่งรสชาติมานะคะ เขาบอกว่าเหยาะอันนี้ไปหน่อยหนึ่งคือรับรองเด็ดกว่าเดิมแน่ อร่อยอ่ะ มันจะออกแบบหอมเนี่ยมาอันดับหนึ่ง แต่ว่ามันทำให้กะเพราที่เขาปรุงมา ซึ่งกะเพราที่เขาปรุงมามันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ มันเลยเหมือนเพิ่มความหวานความหอมอะไปในตัวนะ ถ้าไม่อยู่ไกลบ้านจะสั่งกินทุกวันเลยจริงๆร้านเนี้ย
นี่ไม่ได้เวอร์มาเนี่ย
จริงๆ หมูกรอบเขาเอาไปทอดแบบเกือบจะเหมือนเขาไปทอดจนเหมือนกากหมูอะแล้วคือเวลาเรากัดไปตรงมันๆนี่ใช่ป่ะ มันไม่มีความมันแบบที่ทำให้เราแหย่ปากอะมันเลยแบบนัวไปหมดแบบฟินอะใครชอบหมูกรอบมานะ ใครนะคะที่ชอบไม่ว่าจะเป็นกะเพราเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือว่ากะเพราหมูกรอบ ร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่นี้นะเขายังมีข้าวหมูแดงด้วย ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะอำเภอศรีประจันนะคะตำบลวังน้ำซับเนี่ยก็ลองแวะมาทานดูนะคะ ร้านข้าวป้าแหลวจ้ะ ก็ทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยให้เพื่อนๆดู อร่อยทุกจานจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราเป็ดนะคะ หมูกรอบนะ ข้าวหมูแดงเมื่อกี้มีข้าวหมูแดงนะที่ลี่สั่งมาที่หลังด้วย แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ขอบอกเลยว่าร้านเนี้ย signature เขาว่าเป็นเนื้อเป็ดพะโล้นะคะ ซึ่งหั่นมาเป็นชิ้นๆ เนื้อนุ่มไม่มีกลิ่นคาวเลย ส่วนกะเพราหมูกรอบเนี่ยก็กรอบสมชื่อเขาจริง ๆนะคะ แล้วก็ signature ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหมูแดงเนี่ยคือเป็นสูตรของทางร้านเลยนะคะ ก็ถ้าใครนะ อยากจะลองมาทานตามลี่นะคะ ก็ตามมาได้เลยนะคะตำบลวังน้ำซับนะอำเภอศรีประจันนะจ๊ะร้านป้าแหลวค่ะพิกัดนะ ถ้าใครกลัวหลงนะ ไม่ยากเลยหรือ search มาที่โรงพยาบาลศรีประจันนะคะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยจ้ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านป้าแหลวค่ะอำเภอศรีประจันจ้า EP หน้ามาดูกันค่ะว่าลี่จะพาเพื่อนๆไปกินอะไร EP นี้ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ กับพาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรี ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs>